ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 15 มีนาคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย ขำพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 78 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่สามารถดีดตัวขึ้นมาจนเกือบถึง high เก่าเลยนะที่ 1739 เพราะตอนนี้ดีดมาแถวๆ 1730 แล้ว หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยย่อลงไปลึกถึง 1,700 เลยนะครับ ก็เป็นหลักฐานว่าแนวนี้สามารถเอาอยู่และก็เป็นไปได้ว่าตลาดกำลังเข้าสู่ช่วง sideway แล้วครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้ลด position ลงหรือเล่นให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ตั้ง stop order ไว้ล่วงหน้าในทุกๆ order นะครับสำหรับประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันในวันนี้นะ ก็มีประเด็นบวกกับทองอยู่ 1 ประเด็นหลักๆนะครับนั่นก็คือค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงนั่นเองนะครับหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยเขาเริ่มกังวลกันละว่าจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นในเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่มีการประกาศใช้แผนกระตุ้นเศรษฐกิจขนาด 1.9 ล้านล้านของประธานาธิบดีโจไบเดน นอกจากนี้ก็มีข่าวที่ต้องตามกันในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับนั่นก็คือจะมีแถลงข่าวของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยมีมุมมองต่ออัตราดอกเบี้ยยังไง และจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินอะไรออกมาหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันในวันพุธนี้ครับสำหรับในวันนี้ออโรราเราให้แนวรับไว้ที่ 1720 ถึง 1705 แนวต้านที่ 1740 ถึง 1750 Stop Loss เมื่อหลุด 1700 ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ